วัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่นะคะ วันนี้วันที่ 14 กุมภานะคะ วันที่ทุกคนรอคอย FC แม่ๆนะคะ รอคอยวันที่คุณแพรรี่กับน้องฟอร์ดครูฟอร์ดนะคะ ได้เจอกันนะคะ คุณแพรรี่บอกเมื่อคืนบอกว่างดไลฟ์นะคะ งดไลฟ์อะไรนะ <laughs> บอก FC โปรดทราบโปรดทราบนะคะ งดไลฟ์นะคะ2 วันวันนั้นวัน 14 กุมภาคนเขามีความรักนะคะ แม่แม่ก็รอดูนะ เมื่อคืนนะคะไลฟ์ขายปลาสละโสดนะคะเนาะ น่ารักอะค่ะ แล้ววันนี้ครูฟอร์ดก็มีคลิปหน่อยหนึ่งเนาะ นั่นแหละ รอเมื่อคืนรอ คุณเจอกันแล้วนะคะ เจอกันแล้วก็แอดย่าก็ ไปเห็นคลิปอันเดิม FC เนาะ FC ใน Facebook นะคะกลุ่ม FC คุณแพรแล้วก็ ครูฟอร์ดนะคะ ก็เลยเอามาลงนะคะ เป็นคลิปเก่าแต่ว่าน่ารักนะคะ ก็บอกในคลิปนะคะว่าเป็นคลิปเก่านะคะ เห็นคลิปที่น่ารักนะคะ ก็เลยเอามาลง ไม่ใช่ว่าแอดย่าเอาอันเก่ามาลงแล้วว่าเป็นอันใหม่ไม่ใช่นะบอกอยู่นะคะ บอกในคลิปนะคะ เห็นน่ารักก็เลยรวมๆกันความน่ารัก หลายคนบอกว่าดีใจขอให้มีความสุขนะคะ รอบนี้ต้องมีความสุขกว่าเดิม เพราะว่าแต่ต่างคนที่แยกย้ายกันเนาะก็ด้วยความที่ไม่เข้าใจกันนะคะนิดหน่อย หลายคนก็ไปว่าให้คุณแพรนะคะ ว่าคุณแพรต่างๆ นานานะคะ ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแวร์ไม่ต้อง worry นะคะ ทั้งครูฟอร์ดแล้วก็คุณแพรเนาะทั้งน้องฟอร์ดแล้วก็คุณแพร ความสุขใครก็มีความสุขได้เหมือนคนไปแซวกันในคลิปที่แอดย่าปล่อยไปนะคะ เป็นคลิปเก่าแล้วเนาะว่า บางคนบอกว่าอิจฉานะคะ คุณแพรก็บอกว่าหลายคนก็มีความรักที่ดีได้ใช่นะคะ มองโลกในแง่ดี ความสุขในปัจจุบันนะคะ วันนี้เราทุกคนลุ้นๆเนาะดีใจนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ หลายคนบอกว่าแต่งเลยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนเลยใช่ไหมเอ่ย ต้องรอหลังครูฟอร์ดบวชนะคะเนาะ แอดย่าก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าครูฟอร์ดบวชก็จะน่าจะได้ไปร่วมนะคะ คุณแพรก็บอกว่าโปรสละโสดขายปลาแอดย่าสั่งไปแล้วนะคะ สั่งไม่เป็นหรอกแต่ก็โอนแล้วนะ ส่งสลิปแล้วในนั้นนะคงไม่มีปัญหา แต่รอมาตอนไหนไม่รู้นะคะ ไม่ได้ใส่ปอปลาหนึ่งเนาะแต่บอกคุยในนั่นอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะเดี๋ยวก็รอดูก่อน ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ FC อ้อขาวนะคะ ดูจนดึกเลยนะคะ <laughs> ดูจนดึกจนเพลินลืมเวลาเลยนะคะ ก็กลับมาจากบ้านสวนนะคะ ของลูกไปทำกับข้าวไปเที่ยวหาหลานหาลูกมา ก็มาดูคลิปนะคะของคุณแพรกับครูฟอร์ดนะคะ จนดึกจนดื่นนะ โอ้ตี 2แล้วมั้งเมื่อคืนหลับโอ้แล้วก็หลับ เนาะตื่นเต้นพวกเรานี่ตื่นเต้นเขาบอกว่าลุ้นยิ่งกว่าลุ้นหวยใช่ไหมเอ่ย <laughs> น่ารักนะคะแอดย่าก็เป็น FC เนาะ เมื่อก่อนไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อันนี้นะคะ แต่ก็ดูตลอด ดูตั้งแต่โอ้เห็นแล้วก็น่ารักอะเนาะย่าชอบความน่ารักแล้วก็ความรักนะคะ ไม่ว่ารูปแบบไหนก็คือความรักที่น่ารัก แล้วก็คู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆนะคะ <laughs> Happy Ending เด้อขอให้สมหวังนะคะ สมหวังอยู่แล้วเนาะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ รักกันตลอดไปนะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะคู่หวานแห่งปีเดี๋ยวหลายช่องจะเชิญไปออกรายการอีกแล้วใช่ไหม <laughs> น่ารักนะคะคลิปนี้อัญญาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC แฟนคลับขอบคุณแพรแล้วก็ครูฟอร์ดนะคะ แล้วก็น้องแอมชนทิชานะคะ ศิลปินนะคะค่ายยุ้งข้าวทุกท่านทุกคน แล้วก็ค่ายเปรมบุมบีบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีความรัก ที่สวยงามตลอดไปสวัสดีค่ะ